บ้านหนองหล่ม ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบโครงการพัฒนาชุมชนปี 2553 และในปี 2562 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอนตาลได้คัดเลือกบ้านหนองหล่มเข้าประกวดโครงการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่น และกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งบ้านหนองหล่มก็ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรตินะครับเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น ประเภท กลุ่มองค์กรนะครับได้แก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดนะครับ เราไปดูกิจกรรมของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตกันครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกิจกรรมของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองหล่มนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีการเก็บเงินออมนะครับ แล้วก็ชำระเงินกู้ แล้วก็ปล่อยเงินกู้นะครับ เราไปติดตามข้างในเลยครับผม ครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองหล่มนะครับ ซึ่งก็จะมีการจัดเก็บเงินออมนะครับ แล้วก็มีกรรมการของฝ่ายแต่ละฝ่ายนะครับ ก็แบ่งหน้าที่กันทำเป็นแผนกกันนะครับผม
สวัสดีครับ ผมนายสมชายแข็งแรง ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหล่มหมู่ที่ 3 ตำบลโพไซอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ครับ สำหรับกลุ่มออมทรัพย์ของบ้านหนองหล่มได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อพศ 2544 โดยมีสมาชิก เริ่มต้น ตอนแรก 60 คน ต่อมา ถึงพศ 2546 ได้มีหน่วยงานของพัฒนาชุมชน และ หน่วยงานธกสได้ร่วมกันส่งเสริม ครับ เพิ่มสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเป็น 80 คนนะครับ กลุ่มก็ได้เริ่มจดทะเบียนกลุ่มตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ 772 คนนะครับ เงินออมอยู่เงินหมุนเวียนในกลุ่มประมาณ 20 ล้านบาทครับ หลังจากหน่วยงานพัฒนาชุมชนได้มาอบรม SSG ให้ทางกลุ่มก็ได้นำความรู้มาขับเคลื่อน สร้างกลุ่มดำเนินการให้เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมครับ ครับ ผมก็เล็งเห็นประโยชน์ความสำคัญในการออมนะครับ ก็อยากขอเชิญชวน ผู้ที่ยังไม่ได้ ออมนะครับยังไม่ได้มีกลุ่มขออยากให้ตั้งกลุ่มนะครับ ขอเชิญชวนทุกคน ที่ ดูอยู่นะครับอยากให้ หันมาสนใจการออมให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าการออมเป็นหลักประกันของชีวิตที่มั่นคงนะครับ ขอบคุณครับ